สวัสดีครับ ผมเฮียกุยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมา ทำภารกิจพิเศษกับเฮียกัน ก็คือ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบจะ7 โมงนะฮะของเช้าวันอังคารนะครับ กับรถคันนี้นะฮะ Sport Rider นะครับ เป็นตัวออโต้ขับ2 Two Wheel Drive ก็คือเราจะไป ขับรถคันนี้ไปส่งให้กับคุณลูกค้าที่ อำเภอหล่มสักจังหวัด เพชรบูรณ์นี่200 กว่ากิโลนี่ครับ ก็คือมีการถ่ายของเหลวนะฮะแล้วก็เช็คระบบทุกอย่าง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ระบบ แอร์ ภายในนี่เรา เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ รถสวยๆนี่ คุณลูกค้าไม่สะดวกลงมารับนะฮะแล้วก็ขอบคุณครับที่ไว้วางใจในเต็นท์เฮียกุยนะฮะก็คือบอกอ้าวเฮีย ตามนั้นเลยนะแล้วก็ เฮียเอาเด็กขึ้นมาส่งให้หน่อยแม่ช่วงนี้ลูกชายปิดเทอมพอดีก็ ขออนุญาตขับไปเองได้ไหมแน่เพราะว่าเรามั่นใจในสมรรถนะรถ ของ คันนี้นะฮะแล้วก็หลายๆคันนะฮะทุกคันที่เต็นท์นี่เรามีการตรวจเช็ค เขาเรียก Final Test อย่างคันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ทำเรื่องของการตรวจเช็คระบบ นะฮะก็บอกกับทางช่างของทางเต็นท์บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวคันนี้เฮียขับขึ้นไป ที่บ้านลูกค้าเองเลยนะ ช่างถามบอกจังหวัดอะไรเฮีย เพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักบอกโอ้โห จัดให้นะครับกับ เนี่ยฮะ Sport Rider 2005 D4D นะครับ แหมงามๆคันนี้ นะ นี่ฮะ2005 D4D ก็เดี๋ยว รอสักพักหนึ่งนี่ฮะนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะเป็นการ warm up เครื่องนะครับนี่ฮะสังเกตดีๆนี่ เครื่องยนต์ดีเซลนี่ warm เครื่องอยู่นะ ดู ดูสักก่อนนี่ มั่นใจฮะแล้วเราก็พักผ่อนเต็มที่แต่ว่าค่อยๆไปวิ่งประมาณสัก 90 100นะฮะไม่แบบโอ้โหต้องรีบไปส่งเพราะว่าค่อยๆไปก็ประมาณสัก4ชั่วโมงกว่าๆนะฮะจากนี้ไปถึงนั่นก็น่าจะเที่ยงนะครับ ก็ระหว่างทางก็แวะ กินลมชมวิวปั๊มน้ำมันหาอะไรอร่อยๆกินอันนี้เราไปกับ ลูกชายโตแล้ว ก็ให้เขา ได้เจอประสบการณ์ได้ ช่วงนี้ปิดเทอมพอดีก็ ไปกับคุณพ่อนะฮะเฮียกุยก็ ไม่เหงามี คู่หู <laughs> ก็เดี๋ยว ออกเดินทางนะฮะแล้วก็ ติดตามใน รีวิวได้นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับกับภารกิจพิเศษ เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ส่งมอบรถ Toyota Sport Rider นะครับ 2005 ดีเซล D4D Common Rail เกียร์อัตโนมัติขับ2นะฮะแต่โอ้โหแต่งซะ นี่สวยๆบางๆเดิมๆหาสภาพอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วเจ้าของเขาจะถ้าแต่งอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะเขาจะใช้ยาวๆ แต่ทีนี้ คันนี้นี่โอ้โหกว่าจะจีบมาได้ <laughs> แล้วต้องมาแบบครบอย่างนี้ด้วยนะยกขึ้นมานิดนึงเนี่ยล้อแม็กยางเยิงสภาพนะอ่ะโอเคเดี๋ยว ออกเดินทางกัน โอเค let's go เดินทางนะครับกับ ภารกิจพิเศษไป อำเภอหล่มสัก นะ จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับไป ส่งมอบรถกับภารกิจพิเศษนี้ให้กับคุณลูกค้าที่บ้านเลยแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปที่บ้านลูกค้าเพราะว่าลูกค้านัดเจอที่ปั๊มปตท.ฮะแล้วก็ ให้ดูเรื่องเอกสารรถ นะฮะกับรถคันนี้ สตาร์ทเครื่อง โอเคคาดเข็มขัดนิรภัย เดินทางปลอดภัยนะฮะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วยนะฮะไม่ประมาทขับรถอย่าง ปลอดภัยก็คือต้องมีสมาธิ เปิดแอร์ โอเค ออกเดินทางกัน กับภารกิจพิเศษ ครับ การ ที่เราจะขับรถออก ต่างจังหวัดนะฮะ ขับคนเดียวก็ต้อง ใช้สมาธิหน่อยเปิดเพลงฟังนะฮะ หรืออะไรก็ได้แต่ทีนี้ว่า อย่างกรณีถ้าเรา มีคู่หูนะฮะนั่งไปด้วยอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เฮียก็มากับลูกชายนะครับ ก็ ทักทาย FC <laughs> โตละเดี๋ยวนี้ก็คือไปด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะไปส่งรถ หรือไปเอารถเข้ามานะครับจาก บางคันเนี่ยโอ้โห เดินทางไปถึงต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะรถที่ว่า คลาสสิกนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้อยู่กับพ่อนะฮะ ลูกติดพ่อ ดีกว่าลูกติดยา <laughs> ใช่ไหม ลูกติดพ่อดีกว่าลูกติดยานะครับ บางคนบอกโอ้ยอะไรเด็กลูกมาติดพ่อติดแม่เอ้าจะปล่อยให้ลูกติดยาไง ใช่ไหมนี่เราก็ได้อบรมเราก็ได้ ให้เขาได้เรียนรู้ สังคมนะครับเพราะว่าเวลาไป สถานที่ต่างๆนะโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ย ก็เจอทั้ง เจ้าของรถนะคุณลูกค้า เพื่อนนะครับแล้วก็ได้ดูวิธีการทำงานนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยต่อให้คุณเรียน ในตัวหนังสือในที่เรียนยังไงก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การปรับตัวการรู้จักใช้ชีวิตในสังคมโอเค เดินทางต่อใน คู่หู แม่ไปเลย เป็นฟู้ดเซ็นเตอร์น่าจะ ที่บัตร ไปร้อยๆ อันนี้อะไรฮะเนี่ยแกงเนื้อเหรอ
ใช่จ้ะอันนี้พะแนงเนื้อ
อ๋อพะแนงเนื้อใช่ไหม แกงหมูอันนี้ คั่วกลิ้งหมู โอ้น่ากินเอาพะแนงเนื้อกับไข่ดาว2 ใบ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เนื้อเหมือนกันใช่ไหมกะเพราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเอากะเพราเนื้อดีกว่ากะเพราเนื้อ แล้วก็ไข่ดาว2 ใบ เดี๋ยวมาดู <laughs> น่ากิน กะเพราเนื้อใส่หอม อันนี้พะแนงเนื้อ
ไข่ดาวสด
ไข่ดาว 2 ใบ สัก
น้ำซุปตักทานได้นะคะอยู่ในหม้อ
เอาพิเศษใส่เพิ่มได้ไหม เนี่ยคิดตังค์ไป อะไรเนี่ย อ๋อแบบผัดขึ้นมาเลยเหรอ ผัดสดๆเหรอ เออน่ากิน มื้อเช้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตทนะฮะทานข้าว กันเสร็จแล้ว ก็มายืนดูไอ้ตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวสถานีชาร์จ EV รถ EV นะฮะ ที่ปั๊มปตทเริ่มมาแล้วปลั๊ก โอ้ปลั๊กเขามี3ไซส์เลย1 2 3 3ไซส์เลย ก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือฮะ รุ่นแรกๆมาไอตัวชาร์จไฟเนี่ย มันก็จะมี ของ iPhone ของ เป็น USB อะนะของ iPhone ของ จีนนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ หาที่เสียบที่มันจะตรงเป็นมาตรฐานยังไม่ได้แต่อย่างมือถือนี่ก็จะเป็นType C ละนะ iPhone ก็จะอีกแบบหนึ่งนี่ดูได้ให้ลูกชายดู <coughs> ปั๊บเห็นไหม เหมือนรุ่นแรกๆเลยเห็นไหม มันจะมีสามตัว เหมือนไอ้มือถือเราอะสมัยก่อนนู้นนะใช่ไหม <coughs> นี่คือความยุ่งยากนะฮะเพราะว่า <coughs> โรงงานผู้ผลิตอะไม่ได้คุยกันก่อนเพราะฉะนั้นไม่มีมาตรฐาน ก็เลยต้องทำอย่างเงี้ย จุดสถานีมันต้องทำอย่างนี้ออกมา ปั๊มปตทนะฮะนี่สังเกตดีๆโอ้โห มีหมดเลยเซเว่น สเวนเซ่น อะไร มอมถนัดแหลก มอมถนัดแดก แล้วก็ศูนย์อาหารอย่างเมื่อกี้นี้ เยี่ยมเลย โอเคฮะเดี๋ยวจะออกเดินทางต่อแล้วจากปั๊มปตท.ก็ พัก ทานข้าวกันเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะ ออกเดินทางกัน ต่อไป นะฮะ โอเค วิวทิวทัศน์ การขับรถ ออกต่างจังหวัดนะฮะ มันก็จะมีความ ร่มรื่นนะ ใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ยเป็นภูเขานะฮะ สวยงาม นี่ถนนก็จะเป็นถนนแบบ ธรรมชาติสองข้างทางต้นไม้เขียวชอุ่มเลย นะอันนี้เรามุ่งหน้าอันนี้เส้น หล่มสักนะฮะถนนหล่มจากเส้นหล่มสัก ไปจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าสู่ อำเภอศรีเทพ วันนี้ฝนไม่ตก แดดกำลังดีไม่ จัดเกินไปนะฮะถนนหนทาง หน้าขับขี่นะฮะสบายๆ กับธรรมชาติสองข้างทางเขียวชอุ่มเลย ถนนสระบุรีหล่มสักนะฮะมุ่งหน้าอำเภอศรีเทพ นะ ตอนนี้ ขึ้นเนินนะฮะขึ้นเขา นี่ดูกำลังอัดของ เครื่อง 2005 D4D ไต่ขึ้นนะครับอันนี้ลงละ นี่ 2,500 ซีซีดีเซล D4D 16 วาล์ว common rail อันนี้ลงเนินลงเนิน ลงเนินแล้วนะครับ ก็ปล่อยธรรมดา ปล่อย engine ไป ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะฮะ ปล่อยลงเนิน โค้งขวาไอ้โค้งซ้าย แหม บรรยากาศ เขียวชอุ่มฮะสองข้างทางถนนเมืองไทย ขับ แบบ สบายๆ ปล่อยอารมณ์ ข้างหน้านู้นเลย โลตัส โลตัสสีเทพ โลตัส
Audio Jungle.